เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกกันอีกแล้วนะครับช่อง NAINOIZ นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็มาเล่นแบทแมนนะไม่รู้อะไรมาโดนใจให้ผมเล่น batman roam แล้วนะ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ อืม เออ carry เราไปไหนวะโอเคใคร carry เขาจะไปเอาฟ้านะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อืม น่าจะไม่ได้น่าน่าจะไม่ได้นะดูจากทรงและลิงเอาเข้าพุ่มด้วย โอ้แล้ว carry เราไปรอ ไม่ได้ผมว่าไม่ได้ละ โอโอเคฮะเม็ดเม็ดเข้ามาช่วยละเออเฮ้ยนกว่ะ นกตัวนี้ต้องเป็นของเราเท่านั้นนะเอ้ยไม่ได้หรอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคาเฟนี่ยืนนิ่งเพื่อน เอามัน เอามันยิงมันเพื่อน เออสวย เอาว่ะ carry เราก็เอาเหมือนกันนะเนี่ย แชร์คลิปต่อฮะเราต้องเวลสี่นะเราถึงจะเดินเกมได้อะ อืมขอขอเวลหน่อยขอเวลหน่อย อืม เวลสี่แล้วเจอกัน เวลสี่แล้วเจอกัน ตอนนี้ยังไม่พร้อม นี่แต่ป่าเรามาละเดี๋ยวเปิดให้ไหมเพื่อน มาละมาแล้วครับแบทแมนตัวเปิด เฮ้ยเพื่อนออกมาโอเค รอดรอดนะ เกือบไม่รอดละ ฟาร์มนกครับฟาร์มนก อืม เมื่อไหร่จะสี่วะเนี่ยเว็บนี้ก็น่าจะสี่แล้วมั้ง มั้ง ได้เปล่าวะ อืมได้รองเท้าแล้ว พร้อมวิ่ง เฮ้ยไม่ได้วะ ยังไม่สี่วะเอามังกรต่อก็แล้วกัน อืม สี่ซะขอเถอะขอเวลสี่เถอะนะเอออันติมาแล้วฮะจังหวะนี้หายตัว <laughs> แต่มานาไม่พอวะขอขอขอกลับก่อนนะมานาไม่พร้อม เอาละ <laughs> โดนแน่ มึงโดนกูแน่เฮ้ยเฮ้ยป่าเข้ามา อ๋อสวัสดีครับผมเหวอไปสิโอ้ยเพื่อนเฮลเฮลมี เออ ป่าเขาน่าจะเหวอ <laughs> น่าจะเหวอเลยแหละเมื่อกี้เออเดินเข้ามาแล้วก็โดนอ่ะอะไรจู่จู่จู่กูก็ตายอะไรวะเนี่ยน่าจะประมาณนี้เลยนะ อืมอย่างน้อยเราก็ ป่าเขาก็ตายแหละเออ โอ้ยยิงอะไรอะลูกลูกยิงอะไรอะเฮ้ยยิงอะไร นะครับตานี้ออกเป็นเปิดแมปก็แล้วกันนะ ฝั่งโน้นเป็นลิงไงเน้นลิงหนักๆก็แล้วกัน เดี๋ยว carry เราจะตาย carry เราซ้ำซ้ำ <laughs> ซ้ำอะไรวะ <laughs> carry เรายิ่งอันนี้อยู่ ยิงช้าๆอยู่นะ อืมแรดสนใจไหมลูก แรด ไม่เอาดีกว่านะ ผมเห็นตัวที่น่าสนใจกว่านี้ นั่นก็คือลิงไงล่ะ ดีครับผมไปไหนเฮ้ยโอ้โหครึ่งหลอดว่ะ ว้าวก็แรงเหมือนกันนะเราน่ะ แตก นี่ลิงลิงเจ็บจัด ไม่ถึงเราเราทำเขาอะ <laughs> ไม่ใช่เขาทำเรานะ <laughs> อืมได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วผมกดลิงกดลิงอยู่หมัดเลยว่ะ โอเคเลย รอดักฟ้าฮะ หายตัว อืมเพื่อนอุ้ยแรด อุ้ยอืมไม่ได้วะ โอเคฮะปล่อยไปก่อน มาหรือยังเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย อ่าฮะสวยครับ แตกเฮ้ยได้ได้ได้ ได้สองว่ะ ว้าว ได้ของแถมด้วยนี่จะมาเอาลิงแต่ได้ carry เขาด้วยนะโอ้ นี่หายตัว พี่พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วน้อง อยู่ไหนเอ่ย พี่มาแล้วอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอ่ย อืมนี่แรดแรดโอ้โหปลาไม่โดน เฮ้ย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอืม ขอปลาหน่อยนะเฮ้ยลิง ลิงสวัสดีปลาไม่โดนอีกโอ้ อะไรวะนะ อะไรของผมวะเนี่ย ดีครับถึงนี้แล้วปลาโดนปลาโดนแต่ไม่มีแอนตีนะโอ้โหแม่งเอ้ย อืม อยู่ไหนเจ๊เอาอยู่กลางเลย อืมดีจ้า โอเคครับและแตก ลิงรอดไป เฮ้ยแต่แต่ล่างว่ะเพื่อนเพื่อนล่าง คาเฟนี่อยู่ไหนลูกโอ้โหมันมันหนีได้วะเฮ้ย จะให้ตามเข้าไปก็ตามไม่ได้นะเพราะว่ามันป้อมมันยังไม่แตกเลย แล้วแล้วยืนทำไม ยืนทำไมวะรอใคร รออะไรเหรอลูกลูกรอเอ้ยแต่ซิลมาแล้ว ยิงซิลใช่ไหม มาอีกนิดอีกนิดอีกเอะอะโอ้ my god เน็ตลูก เป็นอะไรเนี่ยลูกเอ้ย มาแล้ว เฮ้ย ขอหน่อย เออ แตกไปสิ เออ ป่าเราก็แตกว่ะ <laughs> คุ้มบอกว่าวะเนี่ยเขาน่าจะคุ้มกว่านะ อืม เอาไหมล่ะฮายาติ ได้หมดอะจังหวะเนี้ย ได้หมดแหละบอกเลยแหม หืม เดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆสวัสดีครับ
Nope.
สวัสดีครับผม คุยกันก่อน คุยกันก่อนครับ โอ้โห อันติไปอันติไปข้ามอ่ะ แต่ไม่เป็นไรปามีดไปไง อ่า แตก เฮ้ย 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 แข็ง แข็งไปเลย จะได้ จะได้ใช้ของ support เฮ้ยหนืด หนืดจริงๆ เออ ถอยก่อนเพื่อน เออ ไม่พร้อม ไม่พร้อม ผมไม่พร้อม ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่พร้อมนะเพื่อน บอกเลย เออเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลิง ลิง ลิงออกอะไรวะ ลิงออกเปิดแบบด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ย น่าสงสารน่า อืม ออกฟอสเคปก็แล้วกัน ไม่ให้เดินเลย อืม หาตัว อยู่ไหนเอ่ย เอ้ยจ้าเอ๋ สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โหโอ้เปิดแบบเหรอโอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมแทงเขาไม่ไม่ไม่ออกเปิดแบบวะ แตกอะโอเค แตก โอเคครับ ได้ป้อมไหม ดักแดงเลยเพื่อน อืมเมดเขาอะ ดีครับผม โอ้ยปลาไม่โดน มันแดดไปก่อนนะ หายตัว <laughs> ลงหนนะจังหวะนี้ อ่า เฮ้ย เอ้าเฮ้ย ไม่ตีเหรอ ลิง ลิงไม่ตีเหรอ ไม่ตีแล้วพี่ก็ตีน้องก็แล้วกันนะ ครึ่งหลอดไปดี เกือบตายวะลิง เมื่อกี้ลิงไปอะไรวะ ลิงลิงเบอร์ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ปวดหัวเลยทีลิงทีมนู้น จะจะสมน้ำหน้าหรือสงสารเขาดีวะเนี่ยแหมเฮ้ย เดี๋ยวเมดเพื่อน โอ้เพื่อนถอยออกมาถอยไม่ได้ใช่ไหมก็เข้าไปหาก็ได้ เออ แตกสอง เพื่อนเฮลช่วยด้วย เออ สวย โอ้แตกสี่เลยวะ <laughs> ไฮยาเตะเขาหายไปไหนวะ เยี่ยมไปเลยเพื่อน สุดยอด หายตัว อืม อยู่ไหนครับไฮยาเตะ ขอสักที ขอสักทีเถอะเฮ้ย โอ้ โอ้โห ไม่แตกว่ะ นิดเดียวเองนะ โอ้ย เราก็แรงใช้ย่อยนะเนี่ย อืม แดง อุ้ย โอเค ได้แดงด้วย อืม อืมดักรอดักรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยลิง ลิงโฟกัสที่ลิงตัวเดียวฮะจังหวะนี้ เปิด map เหรอน้องเปิด map เหรอเออ เฮ้ย ตามเหรอพี่จะตามเหรอเอาเซฟานี่ดีกว่าเพื่อน ไม่มีใครมาไม่มีใครมาด้วยวะ <laughs> ไปบนกันหมดเลย หายตัว แรด พี่เห็นน้อง ไม่รอดละโดนล้อมขนาดนี้มึงรอดได้โคตรสุดยอดเลยนะเออ อืม อยู่ไหนกันเออเอ้ยเห็นเหยื่อแล้วฮะเฮ้ยโอ้ยมันโดดว่ะ เฮ้ยอันตี้หมดเฮ้ยถอยก่อนไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม ไม่พร้อมผมไม่พร้อมอ่ะผมไม่ผมไม่มีอันตี้เออ เห็นลิงว่ะ อ่า ถอยก่อนเพื่อน อันติอีกสามวิ ได้เวลา หายตัว <laughs> ลิงอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยแรด เอาไหมล่ะ โดดเข้าไปหาโอ้โหไม่โดนว่ะโดดไม่โดน อือหือยิงฟรีเลย ยิงฟรีโอ้ยเจ็บหนักเอ๋ยตามพี่เหรอน้องตามพี่เหรอผิดแล้วน้องตามผิดคนแล้วน้อง เฮ้ยน้องตามผิดคนแล้วเอ้าลิง <laughs> เฮ้ยลิงลิงโอ้โหลิง ลิงเขาไม่เล่นเลยเหรอคือแบบยอมแพ้แล้วใช่ไหม กด ulti double อีก ลิงเขายอมแพ้เหรอ เฮ้ยนาย โอ้ยืนให้ตีเลยว่ะโอ้โห ไม่นะลิง <laughs> ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันทำเพื่อทีมฉันขอโทษนะเพื่อน อืม เคลียร์คลิปให้ ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน เอาไหมล่ะแรดโอเคแรดแตก ตีบ้านเพื่อนเออ เอาว่ะรอดเหรอ รอดด้วยว่ะเล่นแบทแมนแม่งรอดด้วยว่ะ <laughs> ไม่ได้เชื่อ ไม่คิดว่าจะรอดนะ แหม อืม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  แอบสงสารลิงเขาเหมือนกันนะ <laughs> ตายตายรัวๆเลยวะ <laughs> อู้เอ้า เฮ้ยเราไม่ตายเลยนะทำไมเราไม่ เอ็ม วี พี ล่ะฮะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหดูดิผมฆ่าไปหกตัวเลยนะ